สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับแอดพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาตาม ตัวเลขตัวเบอร์ของ น้องไอพ่นนะครับ เด็กสัมผัสเลขนะครับ เด็กสัมผัสหวยวันต่อไปเด็กน้อยๆหรอกครับ ยังบ่รู้จักตัวเลขตัวเบอร์อิหยังใด ๆ ทั้งสิ้น นะครับ ยังบริสุทธิ์ผุดพอง นะครับ ยังบ่ฮู้ว่าตัวเลขตัวใดเป็นจังใดเว้าก็เว้ายังบ่เป็นนะเว้าได้เทียละคำ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวเฮาสิพาเข้าไปเว้าไปจากับในส่วนของแม่เพิ่นแล้วก็ไปขออนุญาตถ่ายทำน้องเบิ่งว่าสำหรับงวดนี้เนี่ย น้องสิบอกตัวใด งวดที่ผ่านมาก็มีผู้ได้โชคได้ชัยอยู่ กับน้องอยู่วันต่อไป นี่ก็ถือว่า แอดเพิ่งรู้นะครับเพิ่ง ได้มีโอกาสได้สอบถามพ่อเพิ่นเว้าสู่ฟังว่าไอ้พ่นบอกเลขอยู่ดีว่าซั่น ไปถ่ายทำฝาก FC ในเปียงกระเทียบผู้ใดโชคได้ชัยน้ำน้องว่าซั่นว่า ในส่วน ของน้องไอพ่น นะครับกับว่าแม่นว่าบอกสุงวดนะครับ ผมก็มีงวดบอกงวดบ่ ละงวดก็บอกละงวดก็บ่บอก ซึ่งก็เป็นธรรมดาของเด็กน้อยนะครับ เพิ่นก็เว้าไปตามภาษาเพิ่นนี่แหละแต่ว่าเฮาหังมาตีเป็นเลขซื่อๆ ตามภาษาเฮาคือกัน ตามภาษาแอดมินนี่แหละครับช่องก็ช่องบ้าเลขเด้ครับ ว่าแต่เด็กน้อยเว้าหยังก็ตีไปนำเบิดล่ะครับเอาก็ลองเบิ่งครับถ้าเทียมีโอกาสได้โชคได้ชัย ได้โชคได้ลาภจากน้องไอพ่น เด็กสัมผัสเลขนะครับ เด็กสัมผัสหวยนี่แหละ ตอนนี้ก็อยู่ ข้างบ้านน้องไอพ่นนี่แหละตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวสิพาเขาไปเว้าไปจา ไปเบิ่งว่าน้องไอพ่นสิให้ตัวใดสำหรับงวดนี้ก็ได้เนาะ โอ้ยเด็กน้อยแตกเวินๆบันพี่น้องเอ้ย พูดนะผู้ใดเนาะเป็นน้องไอพ่นคือหลายแต่เนาะบัดนี้เนาะ พูดนะเห็นบ่ เอาเดี๋ยวสิพาเขาไปถามครับผม นี่ครับ เอ้ยคือแลนคักใช่ป่ะนี่ ว่าเมียบ่เนาะ เด็กน้อยซ้ำนี่ท่านรู้จักเมื่อยดอกแลนอย่างเดียว
นั่น ข้าโลกมันก็คักคือกันดิ
นี่ก็น้องไอพ่นนะครับผมเดี๋ยวจังหน่อยสิพาถามเลขน้องไอพ่นบัดนี้ ว่าน้องไอพ่นสิให้เลขตัวใดงวดนี้ พ่อเพิ่นบอกว่าน้องไอพ่นก็ให้เลขอยู่ดีว่าซั่น มีโอกาสได้พ่อกับ พ่อเพิ่น นะครับ นี่ครับ โอ้เด็กมินิอีหลีนี่เดี๋ยวนี้ผู้น้อยหน่อยพ่อพี่น้องครับ ผู้หลอดผู้น้อยอีหลีเสียทั้งหลังกินได้มัดยุ่มไว้เนาะ
เป็นได้ยุ่ม เพราะว่าสิอ้ออยากเอาไปย่างน้ำจงเด้
แต่ว่ามึนเปลี่ยนแต่นายน้อยน้อยอยู่แต่ว่าหังมึน
โอ้ยหน่อย
ครับผมมึนเป็นแต่นาย นั่นเห็นบ่
มือนึง
เห็นขี้ไก่อยู่ใส่บ่ได้เก็บกินอย่างเดียวแม่ว่า
มือนึงย่างน้ำ
เผลอบ่ได้
มันอีหยังมันหมาหน่อย
แม่มันบอกว่าน้องไอพ่นฉายาขี้ไก่ดับว่าซั่นแต่ว่าก็ตามภาษาเด็กน้อยเนาะพ่อพี่น้องครับผมเพราะว่าก็ ธรรมดาจับได้หยังหยิบใส่ปากอย่างเดียวเด้ แต่ผมน้อยๆคือกันล่ะกินแต่ขี้ไก่คือกันล่ะผมก็ได้
เอาหุ่น
อันนี้ก็คือกันลูกศิษย์ผมตัวนี้
หัวอาหาร
น้องไอพ่นน้องไอพ่นไอพ่น ไอพ่นเอ้ย
อยู่แล้วสันกูบ่
ไอพ่นจักขวบแล้วนี่
ขวบเครื่องแล้ว
ขวบเครื่องปี4 เดือนบ่
ปีตั้งเดือนเราย่าเดือน
ขวบเครื่อง
5 เดือนปี5
ปี5 เดือน บ่น6 เดือนบ่คันขวบเครื่อง ปีหนึงมันมี12เนี่ย
ปี5 เดือน
<laughs>
กันลง
เออ
เพราะว่ามันหกตัว
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่ นี่ครับ น้อง เออนั่น
ก็บ่ย่างบ่จะเอา
บ่ เอ้าว่าอาหารนี่กบนี่จงไว้บ่ได้กินเรียบ
กบก็แม่นแมวก็แม่นกินแมวแม่น
ฮะ บ่คือแน่นอนแต่ว่าวิดกงวิดกัดนี่เอาไว้บ่ได้ตัว กินเรียบ
มาลูกมามา
แกเอ้ยอย่าไปลูกอย่าไปแก้วไรเอ้ยออกมาออกมาเนี่ยคันว่าเลี้ยงกบเข้าไปหาหมองเลี้ยงกบปุ่นบ้านนี่ อ้าว
ไปประจำเลยหากบ
นั่นเห็นบ่ บันสิมาซี่กบบอกเลขบ่เนาะกบเป็นเก้าเด้อ กบเป็นเก้าใส่กบลูก ใส่ละกบน่ะ ว้ายนั่นเห็นบ่ นี่ครับเด็กน้อยมหัศจรรย์ ครับผมเด็กจ๊ะเอะ <laughs> เด็กให้โชคอ่ะเลขออกตัวไหนลูกเลขออกตัวไหน เลขออกตัวไหน ฮะ เลขออกตัวไหนมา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 ไปไกลเกินไปแล้วหันบ่ได้บ่ได้เข้ามา กลับมากลับมา แก้วคเทียนมีแก้วเด้หันน่ะ
มาเดี๋ยวนี้
นี่ครับเพิ่นก็ย่างเล่นตามภาษาเพิ่นล่ะเพราะว่ามีเดินอยู่เท่านี้ก็ย่างไปย่างมาอยู่นี่แหละครับ ลังมือก็ย่างมาซองเบิ่งกบ เมื่อใดอารมณ์ดีๆก็ซี่บอกเลขครับ แต่งวดนี้จักที่ ซี่บอกตัวใด แต่ว่าถ่ายอยู่นี่ถ่ายให้เพิ่นอารมณ์ดีอยู่นี่เพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นสิซี่บอกเลข แต่ว่าตอนนี้แปลว่าอารมณ์บ่ดีอ้าวอย่าตีลังกาไปเด้นั่น นี่ครับผม อ้าว ปี5 เดือนครับผมปี5 เดือน ปี5 เดือนแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อนผู้น้อย จักโลนี่นะ
7 โลครึ่ง
7 โลครึ่ง โอ้ย เกิดรุ่นใจบุญหน่อยนึงนี่เนาะ
แม่นรุ่น2 เดือนมั้ง
โอ้เกิดรุ่นใจบุญ2 เดือนนี่แต่ใจบุญ20 โลแล้วตอนนี้ เขียนไว้ผู้อยากอุ้มมีแต่พูด กันว่าไปไสจูงเอา
ใหญ่คักติ
โอ้ยอุ้มในเทละ
ไปใส่มาใส่
อุ้มมาถึงหาหน้าที่น่ะได้ว่าง ตอนนี้กำลังสั่งลดน้ำหนัก หืม เอาเลขออกตัวไหนไอ้พ่นเลขออกตัวไหนลูก เอานั่นบอกแล้วบอกแล้วเอ้ยเลขออกตัวไหนลูกเลขออกตัวไหน เลขออกตัวไหนลูก เอากำลังขี่ตามรถเลขออกตัวไหนลูกเลขออกตัวไหนครับ
เรียกอะไรลูกอะไร
เลขออกตัวไหน
แม่เพิ่นถามเพิ่นเคยว่า
เรียกตัวไหน
เออนั่นคันผู้อื่นถามว่าอยากบอกละเอียดนี่จะมันเพียงซะเพียงเลขนี่ ไปละบานนี้ครับเอา บ่มีคลิปให้พ่อพี่น้องเบิ่งนี่ก็มาถ่ายน้องไอพ่นนี่ละ น้องไอเพี้ยนพ่นนี่ บ่ได้บอกสุงวดเด้อครับพ่อพี่น้องงวดใดเพิ่นคืออยากบอกเพิ่นค่อยบอกเด้อครับ งวดใดเพิ่นบ่คืออยากบอกเพิ่นก็บ่บอก เด็กอารมณ์ดีครับผมร่าเริงดี น้องไอพ่นนะครับเด็กสัมผัสเลข
ถามมันด่วน ถามมัน
ถามเห็นยังมาถามแล้วอะ
เด็กสัมผัสตัวเลขครับผมเด็กสัมผัสหวยวันต่อไป
ครับครับ ไอ้
ซี่ตัวใดออกตัวนั้นซี่ตัวใดออกตัวนั้นสำหรับงวดนี้ซี่ใส่มือครับงวดนี้ครับผมสุงวดซี่ใส่ทะเบียนรถคันนั้นคันนี้ งวดนี้ซี่ใส่มือ
ก่อน สี่ใส่50โกก็ออกละเนาะ
เนี่ยซี่งวดใดซี่ใส่50
โอ้ยก็ว่ามันออกละ
วางมันออกขนาด
ไอ้เทียบ
มันไม่ได้ออกหาศูนย์นี่ยายเหลี่ยม
ซี่
มันออก 05บ่
เดา
ออกศูนย์หารออกกลับกะยามันเถอะ
เออ เออแล้ว ไอ้เทียบจนเสียดายเนาะ
มันออกศูนย์หากับว่าเป็นหยังเพราะว่า
มันออกศูนย์หาพูนแต่หลายงวดแล้ว
จะถือว่าตัวเดียวกัน นะนั่นเห็นว่าสัน งวดหลังขามมาหลายงวดแล้วตัวจากศูนย์หามาเนาะ
หลายหลายหลาย
ค่อยมาซี่ใส่มืออีกรอบหนึ่งเอา
งวดนี้หัวก็สี่อีกบาท
ครับครับครับ
นั่นงวดนี้หกกับซี่อีก
มา
นั่งนั่งนั่ง
ซี่ทะเบียนรถคันไหนบ่ได้ซี่ทะเบียนรถทะเบียนล่าคันไหนบ่
บัว
ได้ซี่ใส่มันบ่
มันบ่มีรถมาจอดเด้มันก็บ่เสีย
เว้ากับเว้าบ่ทันเป็นนี่พ่อพี่น้องได้ทีละคำ
เอ๊ะกอกตัวไหนครับบอกแม่ดูครับเอ๊ะกอกตัวไหนไหน
นั่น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 
เด้ นั่นเห็นบ่
โอ
นั่น้
ย มันอยู่มือมีเลขบ่ล่ะสิเบิ่งดูแบมือมาดู คือซี่ใส่แต่มือแต่สิเบิ่ง เอาแบมือดูลูกแบมือดู เอาเบิ่งนี่
ใส่ออกตัวไหนลูกออกตัวไหน
เอ้ย
ถามดูก่อน
อ๋อมันมีเอ้ย15แล้วเนาะเบิ่งนั่น
อ๋อออกตัวไหนลูก
มีเลข 15แล้วเนาะแบไหมแบไหม
ไหนไหนไหน
แบไหมลูกโอ้ยมีเลข15ตัวนั่นเห็นบ่หั่น
เรียกออกตัวไหนลูกใส่เฮ็ดให้แม่เบิ่งดูใส่มันสิออกตัวไหนบอกแม่ดูใส่ใส่ว่ามันออกตัวไหนบอกแม่ดูใส่มันสิออกบ่
มันจะจกปากลูก
เออออกยี่
ออกอีหลี
เอาฝามันดูก่อน
ออก
เฮ้ยจะทำ
ออกคักๆออกแท้ๆบ่
โอ้ยก็บ่ค่อยเฮ็ดเนาะบ่กินก็ได้
เอา
เออบ่
ลองเบิ่งวันนี้ครับผม คาเทียได้โชคได้ชัยคาเทียได้โชคได้หมานจากน้องไอพ่นเด็กสัมผัสเลขเด็กสัมผัสหวย ครับผม เด็ก อิหยังเข้าเจ้าเอื้อนว่าเด็กหยังล่ะ นะ เพิ่นสิเอื้อนว่าเด็กอิหยังล่ะ
สัมผัสสิ
เด็กสัมผัสเลขแน่แน่แน่หมาสิกัดลูกอย่าไปเฮ็ด
ไปขามันนะ
หมาสิสวบลูกหมาสิสวบออกมาออกมา
ไปพ้น
บ่เอาบ่เอาลูกหมาสิสวบหมาสิสวบบ่เอามันสวบบ่ละหมาน่ะ เออใครอยู่ หมาสวบพอแห้งเลย เออนั่นเห็นบ่ น้องไอพ่นนั่นเห็นบ่พอเพิ่นมาพอดี งานพอมาพอดีหั่น มาใส่ลูกพี่
หารอเหล่ง
ว่า มาพอดีมาพอดี ว่าทายน้องไอพ่นบอกเลขเด้น่ะ
ถามมาได้ก็บอกสิ
สี่ใส่มือบางหนึ่งเห็นเลข15อยู่มือเห็นเลข15อยู่มือสี่ใส่มือ
เลขออกตัวไหนบอกละเลขออกตัวไหนลูกเลขออกตัวไหน
นี่ครับลูกเสี้ยนจอยสายทหารเนาะ
เลขออกตัวไหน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 บอกเลขออกตัวไหน
หมากไม่ล้นบ่ไก่ต้นนี่ครับ บ่ บอกพ่อเลยบัดนี้บอกแต่แม่คันแม่ถามบอกรถ
เลขออกตัวไหนเลขออกตัวไหน
บ่คันแม่ถาม
<laughs> เอาตกลงกันว่าได้แล้วเนาะครับเนาะเพิ่นสี่ใส่มือนั่นละ พ่อพี่น้องก็ลองไปตีเอานะครับแต่ว่าแอดเห็นอยู่มือน่ะเห็นเป็นเลข1กับเลข5นะครับพาดพีดวันต่อไปเห็นพาดพีดวันต่อไป อันนี้ก็บ่ฟันธงว่าสิเป็นเลข15 100% ดอกอันนี้มันก็เป็นมโนไผมโนมันคันชอบก็จัดขัดกระพานครับพ่อพี่น้องครับผมเลขมีถึกมีผิดครับ ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานฉะนั้นแล้วก็ ล่องใช้วิจารณญาณน้องไอพ่นครับผม
เอาพูดหันไปทางคุณมาทางพี่เร็วเร็ว
น้องไอพ่นครับ
เร็วเร็ว
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่
เอา
ฮะนั่นนั่น
เอาเลขออกตัวไหนเลขออกตัวไหน
เลขออกตัวไหนลูกเลขออกตัวไหน
ใส่เอาเฮ็ด
เลขออกตัวไหน
เลขออกตัวไหนครับ
โอ้ยบ่หัวซ่าเลยบัดนี้ตาย
เอาเลขออกตัวไหนมา
เลขออกตัวไหน
สิเต้นอย่างเดียว
เลขออกตัวไหนลูกเลขไหน
เลขออกตัวไหน
เด้เด้เด้
ฮะ
นั่นเห็นว่า
แม่นมาออกแค่บ่นั่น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 
ใส่เลขออกตัวไหนถามก่อน
เอาบอกไม่บอกไม่ลูกบอกไม่เลขออกตัวไหน
ตัวไหนลูกตัวไหนตัวไหนตัวไหน
โอ้
โอ้อีหลีบ่ลูกอีหลี
ยบัดนี้ บ่
โอ้ยงวดบอก 50กับแม่น
อีหลี
อีหลีอีหลีว่าซั่น
ละอ่อน
<laughs>
โอ้ขันแม่บอกมันค่อยเฮ็ด
เว้าไป
เว้า
เว้าบ่
บ้านของ
เว้าเป็น
บ่
ความสองความเนี่ยล่ะบ่หลาย
บ่เว้าเลขเว้าเลขบ่เว้าเทียนบ่เว้าเลขนะ
บ่ บ่เลขบ่รู้จักเลข
โอ้เว้าเลขบ่เว้าจักเทียมีแต่คันถามว่าเลขก็มีตั้งแต่นั้นรถเนาะ ก็มีแต่เอามือซี้รถบ่ ซี้แท่นแล้วซี้ใส่ละกำไม่พร้อมนิดนิ้วนึง <coughs> หาแลนแลนแลน นี่ครับ น้องไอพ่นนะครับเด็กมหัศจรรย์นะครับ ว่าจะซี้งวดใดออกงวดนั้นเลข ว่าจะซี้ออกรถโอ้ยมันฮ้อนมันฮ้อนผีเครื่องยนต์รถนี่ผมก็ขับมา มันฮ้อน เห็นมึงดูรถแดงๆนะมึงดูเป็นหยังค่อยไปรูปคักแน่แท้ ฮะ ป้าป๋าไปใส่ป้าป๋านะพ่อไปใส่ นั่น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 โอ้ยล้มแล้วบัดนี้เอาลุกขึ้นลุกขึ้น มึงรู้ผู้น้อยไรนั่นจน ได้ผูกไว้เสียทั้งหลังจนได้ยุ่มเสียไว้ทั้งหลัง <laughs> เอาแลนลงไปบ่หานั่นเนี่ยเว้ยบ่หาเกือบใส่เนี่ยเว้ยเป็นตะเกียบขี้ไก่แท้นี่ฮะ
เกือบใครมันกะล่มแห้งล่ม
<coughs> แห้งไก่หลาย
ไอ้พ่น พ่น
เอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบนึงลูก เลขออกตัวไหนเลขออกตัวไหนลูก เลขออกตัวไหน
เรียกอะไร
เลขออกตัวไหน ฮะจูนจูนว้ยเว้ยมันออกตัวที่ปานนั้นดอกเลขเว้าไหม เลขออกตัวไหนลูก ไอ้พ่น
พ่นพ่นเรียกตัวไหนใช้เรียกตัวไหนตัวไหนตัวไหนลูกตัวไหน
เลขออกตัวไหน ใจใจ
ตัวไหนตัวไหน
ฮะหนึ่งหนึ่ง เลขออกตัวไหนลูก
ตัวนั่นวะลูก
ตัวไหนตัวไหน บ่เว้าเลยบัดนี้